อันนี้เป็นทางนะคะ เรากำลังจะ leave โรงแรม Queen's Hotel นะคะ อยู่ในซอยนะคะ กลางตลาดหลวงพระบาง นะคะ แนะนำนะคะ สะดวกนะคะ เจ้าของอัธยาศัยดี ทางเข้าสถานีรถไฟความเร็วสูง
พาน้องมาด้วยนะ อลังการมาก
นะคะที่หลวงพระบาง
ใหญ่มากอ่ะ
นะออกจากโรงแรม Queen's Hotel มาก็สัก
พี่น้องมาเที่ยวด้วยกันเด้อ วันหลังมาด้วยกันนะเนี่ย
27 นาที
เชียร์แล้วก็
นะคะ ก็ถึงละ
ไม่เคยขึ้นแต่ยัง
นะคะ อยู่กลาง ป่านะคะ ลักษณะนี้ค่ะ ระหว่างมาถ้ารถไม่ใช่แอร์ผมก็จะ ติด <laughs> นิดนึงนะคะ ติดฝุ่นนิดนึงก็ออกจาก รถทัวร์รถตู้มาแล้วนะคะกำลังจะเดินทางไปสถานีรถไฟความเร็วสูง มีลิฟต์ให้อยู่นะคะ นี่กำลังเดินคณะทัวร์ของเรา ชิงฉับทัวร์ บัตรเครดิตแม่เลี้ยงเอง <laughs> ต้องบัตรเครดิตนะ ถึงแล้วนะคะท่าอากาศยานรถไฟ นะคะ รถไฟความเร็วสูงนะคะ เพื่อที่จะไปวังเวียงวังเวียงวังเวียง คุณขวัญเป็นไงบ้างคะเหนื่อยไหมคะ
ชิวๆค่ะแบกมาหมดแล้วค่ะนิวยอร์ก
ชิวๆค่ะ โอเค ขึ้นท่านะคะ รถไฟความเร็วสูงไม่ได้ก็คือปืน วัตถุมีคมนะคะ แก๊ส สี นะคะทินเนอร์ นะคะ เตาแก๊ส แบตเตอรี่ นะคะ พวกสเปรย์ฉีดผม นะคะ ระเบิดนะคะ เราจะเดินทางจากหลวงพระบางนะคะ ไปวังเวียงโดยใช้ รถไฟฟ้าความเร็วสูงนะคะ 497 ค่ะ boarding 10:11 นะคะ แล้วก็เดินทาง 10:31 มีนะคะชานชาลาที่ดีนะคะ ตั้งอยู่ห่างจากตัวเมืองหลวงพระบางประมาณ 25 นาทีขับรถนะคะ driving นะคะเดี๋ยวเรามาดูนะคะว่า บัตรเครดิตใช้ได้ไหมที่นี่มีสองด้านนะคะ ด้านซ้ายด้านขวานะคะ ร้านสะดวกซื้อนะคะ ก็มีสองด้านนะคะ มี Dairy Queen มีลาว China Duty Free นะคะ ร้านหลวงพระบางนะคะ แล้วก็มีคาเฟ่อเมซอนนะคะของคนไทยมาดูนะคะว่ารับบัตรเครดิตไหมนะคะ มี drinking water นะคะ ให้เรากด ด้วยนะคะ ฟรีค่ะ drinking water คนที่นะคะจะ save เรื่อง budget ในการเดินทางนะคะ เอาขวดเปล่ามากดได้นะคะ มีทั้งน้ำร้อน น้ำเย็นนะคะ เติมกาแฟได้คาเฟ่เมซอนนะคะ ที่ สถานีรถไฟความเร็วสูงนะคะหลวงพระบางนะคะ ก็ accept credit card นะคะ เป็นคิวนะคะ รอขึ้น สถาน รถไฟความเร็วสูงนะคะ
ใส่ปากเลย
491
มาอยู่ตรงนี้ไม่ต้อง เอาเกาะนี่ไป
497 นะคะ รถไฟความเร็วสูง 497 นะคะ
แล้วไอ้นั่นน่ะ
boarding 10โมง11นะคะ เต็มเลยนะคะ คนที่จะรอขึ้น รถไฟ
นี่เอานี่มา
นะคะ นั่งรถไฟถอยหลังไปวังเวียงนะคะ มันไม่เปลี่ยนหัวนะคะ มันส่งมาวังเวียงมาหลวงพระบางหัวตรงมา พอหลวงพระบางไปวังเวียงก็กลับนะคะ ก็คือถอยหลังกลับไป
ได้ดีกว่าประเทศไทย
วังเวียง
เอาจริงๆของเขามีแต่เงินรายได้เขา
วังเวียงนะคะ เดินทางจากสถานีรถไฟฟ้า
มหาศาลเลยบ้านเรา
วังเวียงไปยัง
ราคาคุยกันไป
โรงแรม ทางจาก สถานีรถไฟฟ้าความเร็วสูง
เขาจะพาไปส่งตำรวจเลยถ้าใครดูโทรศัพท์อ่ะ
นะคะไปยังโรงแรม วังเวียงเนี่ยฝุ่นจะเยอะ นะคะฝุ่นจะเยอะนะคะต้องเตรียมแมสมาด้วยนะคะฝุ่นจากถนนนะคะฝุ่นจากถนนลูกรัง ก็โอเคนะคะมีน้ำนะคะบูลากูลนะคะทะเลนะคะทะเลสาบสีฟ้านะคะมีปลาเยอะแยะเลยนะคะมีคนว่ายไปว่ายมาเดี๋ยวเราจะไปเช่า นะคะที่นะคะที่กันจมนะคะ โอเค บูลากูล1นะคะน้ำนะคะ น้ำเยอะเลยนะคะแล้วก็มีปลา
คือพอไม่มีคน
เยอะเลย
จับมันก็
ปลาเยอะมากนะคะบูลากูล1กินอาหารไป 800,000
เนี่ยใช่น้ำหนีน้ำแร่
อาหารกินไป800,000นะคะ800,000ก็ประมาณเกือบ 1,500 นะคะ คนมาว่ายน้ำนะคะแล้วก็เป็น ฟิชแบงค์นะคะเป็นที่รวมของปลา นะคะปลามันก็จะมาตอดเรา บรรยากาศดีนะคะข้างบนก็เป็น zipline นะคะข้างบนมี zipline ทางข้าม แม่น้ำซอง นะคะต้องผลัดกันข้ามทีละคันนะคะไปกับกลับนะคะข้ามได้ทีละคันเท่านั้น แม่น้ำซอง สะพานข้ามแม่น้ำซอง ผัดกันจะเข้าไปที่ zipline นางฟ้า นะคะ ทางไปถ้ำนางฟ้านะคะมันจะมี zipline เรามาเที่ยวนะคะ จุดที่เรียกว่าเป็น zipline นางฟ้า นะคะ มีที่จอดรถนะคะ มีภูเขา เยอะเลย นะคะ บรรยากาศนะคะ การเล่นเรือคายักนะคะบริเวณถ้ำนางฟ้านะคะ มีร้านอาหารให้กินข้าว โอ้โห โอ้โห นะคะ น่าสนใจมากๆเลย น้ำใสไหลเย็นเห็นตัวปลา นะคะ น้ำแรงพอสมควร 11 นะคะ วันศุกร์ที่ 11 ตุลาคมนะคะ บรรยากาศบริเวณทางเข้าถ้ำนางฟ้านะคะ น้ำแม่น้ำซองนะคะ น้ำไหลเชี่ยวพอสมควรนะคะ นี่คือครอบครัวของเรานะคะ มาเที่ยวกัน วันที่ 11 ตุลาคม 2567 นะคะ น้ำเยอะ นะคะ คนมาท่องเที่ยวเยอะพอสมควร เป็นทางขึ้น zipline ของถ้ำนางฟ้า นะคะ ในทริปของเรามี 3 คนที่ขึ้นนะก็คือน้องเอิร์ธน้องโอเชียน แล้วก็อนุ zipline นะคะ zipline ถ้ำนางฟ้านะคะ 3 คนในกลุ่มเรานะคะ ที่มาก็คืออนุ น้องเอิร์ธแล้วก็น้องโอเชียนนะคะ อันนี้อาติ๋มมาให้กำลังใจ คุณตามาให้กำลังใจ พ่อขวัญมาให้กำลังใจ อ้อ มาให้กำลังนะคะ ทางขึ้นไปดูว่าเขา zipline กันยังไง
แถวนี้แหละ ได้แค่นี้แหละที่ดูอ่ะ
แต่เขาบอกมี 10 ตำแหน่ง อันนี้คือตำแหน่งแรก
ป้อหันมา
แล้วเขาไปปล่อยตัวตรงไหน
ส่งไป ตอนนะคะก็จะเดินขึ้นไปสู่บนหอคอยนะคะ อันนี้ฐานที่1นะคะมีทั้งหมด10ฐาน นะคะ ขึ้นไปแล้วเดี๋ยวค่อยร้อยตัวลงมา
8 ฐาน 8 ฐาน
เริ่มแล้วนะคะ zipline คนที่1นะคะ
ให้พี่ป้อเขา
โอเค คนที่สองนะคะโอเชียน 5 4 3 2 1 5 4 3 2 1 โก้
<laughs>
5 4 3 2 1 โก้ โก้
ก็ไม่เร็วเท่าไหร่ก็พอประมาณ
ถึงแล้วนะคะ หลานคนที่หนึ่งนะคะ น้องเอิร์ธ 5 4 3 2 1 โก้
อืม อ่า
ถึงแล้วนะคะ คนที่สอง หลานคนที่สอง
การนี่ว่าหลานเนี่ย
นะคะ อันที่สามเป็นลุงนุนะคะ 50 กว่าปี อายุนะคะ มาคนที่สาม เริ่มแล้วนะคะ 3 2 1 มาแล้ว เย้ เรือคายักนะคะ ก็เริ่มแล้วนะคะ คายักนะคะพายเรือคายักนะคะ ข้ามแม่น้ำซอง เรือคายัก ข้ามแม่น้ำซอง นะคะ แม่น้ำซองช่วงนี้ไหลเชี่ยว วันนี้วันที่ 11 ตุลาคม 2567 นะคะ แม่น้ำซองกว้างใหญ่ไพศาล ส่วนทีมเราก็จะไปที่ถ้ำนางฟ้ากัน ทั้งหมด 4 ผู้ใหญ่ 1 เด็กนะคะ ถ้ำนางฟ้านะคะ มีหินงอกหินย้อยนะคะ สวยงามมากๆเลย ทีมเรามาทั้งหมด 4 ผู้ใหญ่ 1 เด็กนะคะ ก็ดูไปเรื่อยๆ แล้วเราก็ออกจากถ้ำนางฟ้าได้นะคะ ก็นะคะค่อนข้างจะสูงชันนะคะ navigator
พอไม่ต้องนั่งหรอกไปเลยมัน
มากๆเลย
ไม่ยุ่งไม่เยอะ
ทางออกแล้วนะคะ สิ้นสุดแล้วนะคะ ระวังนิดหนึ่ง step
ไม่ไปเลย
ออกมาแล้วนะคะถ้ำนางฟ้านะคะ น่าสนใจนะคะสำหรับคนที่ชอบเดินเทรลนะคะ ข้างในก็มีน้ำนะคะ จากหินย้อยนะคะ หยดอยู่ตลอดทางนะคะ ก็ระวังลื่นนิดนึงนะคะ มีบางจุดต้องแทรกตัวผ่านน้ำใสเห็นตัวปลานะคะ เป็นห้องอาหารที่อยู่ก่อนเข้าถ้ำนางฟ้านะคะ เดี๋ยวเรามาทานอาหารกันค่ะ
ถ้ำนางฟ้านะคะ
ภาพไป
ระวังหัว โอ้หินย้อยหินหยดหินย้อยเต็มเลยนะคะ
หินย้อย
มีน้อยมีน้ำ
ค่าเข้า20,000 กีบนะคะ ประมาณ 30 บาท
มันชื้นอยู่แล้ว
มัน
ว้าว
น่า ดูสิ
โอ้ ว้าว
มีนกด้วย
ไหน
นกขังขาว
นกขาว
ว้าว
โอ้มันซึมจากข้างบนเนาะ ภูเขาเนี่ย
ถ้ำหินปูน
ไม่มีอะไร ก็เป็น หิน
ไม่เห็นมีอะไรเลย
แค่นี้มีหิน
มันไม่เห็นมีอะไรเลย
มีหินย้อย
เมื่อกี้เราเห็นค้างคาว
มาหันหน้ามา
ดูสิ
ตื่นเต้นไหมคะ
ไม่ตื่นเต้นมันน่ากลัว
ไม่ตื่นเต้นเลย
หนูกลัว
ไม่เป็นไรมา
ไม่มีอะไรเลย
อยู่ด้วยกันนี่ไม่มีอะไรหรอก ไปเดี๋ยวจะออกแล้ว
มันจะออก แล้ว
เดี๋ยวออกแล้วค่ะ ว้าว ใหญ่มากเลย
โอเคอยู่
โอ้
น้ำมีอยู่ตรงนี้อยู่หยดอ่ะ ดูสิ
ตื่นเต้นไหมคะ
ไม่ตื่นเต้นมันน่ากลัว
ไม่ตื่นเต้นเลย
หนูกลัว
ไม่เป็นไรมา
ไม่มีอะไรเลย
อยู่ด้วยกันนี่ไม่มีอะไรหรอก ไปเดี๋ยวจะออกแล้ว
มันจะออก แล้ว
เดี๋ยวออกแล้วค่ะ ว้าว ใหญ่มากเลย
โอเคอยู่
โอ้
น้ำมีอยู่ตรงนี้อยู่หยดอ่ะ
มีบอลลูนนะคะลอยอยู่บนฟ้านะคะ ระหว่างทางกลับจากถ้ำนางฟ้า
ระวังรถ เขาก็ต้องมารับด้วย โอ้นิ่งเลย
เส้นทางออกจากน้ำตก ไม่ใช่นะคะถ้ำนางฟ้า นะคะ เส้นทางก็จะ เป็นหลุมเป็นบ่อนิดหน่อย นะคะ แต่ธรรมชาตินะคะที่ได้ก็ทดแทนความลำบากในการเดินทาง เบียร์ลาว
เป็นร้าน คาราโอเกะเป็นเทค
ตอนนี้เป็นเวลา 17:42 น.เราออกจากถ้ำนางฟ้านะคะกำลังจะกลับบ้าน กลับโรงแรมที่พัก นะคะมีร้านคล้ายๆเซเว่น